สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ ทุกเช้าเราก็จะ มาทำไข่ลวกกินกัน กาแฟดำ แต่วันนี้เพิ่มเติมมาก็คือได้ไอเทมใหม่มา2อันครับผม เป็นเกลือหิมาลายันสีชมพู แล้วก็พริกไทยขาวเม็ด นี่ครับ เป็นแบบใหม่ ได้มาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ นี่เป็นพริกไทยเม็ด วิธีใช้ก็คือเขาว่าให้เปิดฝาแล้วก็คว่ำลงมานี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนมันจะมีตัวบดนะครับ บดพริกไทยให้ลงไป ปกติเราใช้เป็นพริกไทยป่น เรามาใช้แบบนี้ดูว่า มันจะกลิ่นหอมขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็นี่ครับ เกลือ หิมาลายันสีชมพู เขาเป็นเกลือที่เสริม ไอโอดีน อ๋อไม่เสริมไอโอดีน ตัวเล็กๆเกลือ บริโภคไม่เสริมไอโอดีน แต่เป็นเกลือที่ว่า รสชาติจะดีไม่เค็มมากนะครับ เดี๋ยวลองกินกับไข่ลวกเราดู ไอเทมใหม่เรา ก่อนอื่นแล้วก็มาทำไข่ก่อน เอาช้อนที่ชงกาแฟ ไข่ลวก3นาทีของเรานะครับ ใครสนใจจะลองทำกินไปดูคลิปได้ว่าทำแบบไหนนะครับทำไม่ยาก ตั้งน้ำให้เดือด แล้วไข่ไก่นะครับแนะนำเป็นไข่ไก่จะไม่คาว เอาไข่ลงนะครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้ เอาไข่ไก่ลงไป นี่ครับได้มาประมาณนี้ ไข่เรา หลังจากที่ ต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาไข่ลงต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ แล้วเอาไข่ลงครับ จับเวลา3นาทีออกมาประมาณนี้เลยหน้าตา เป็นไข่ลวก ทำกินทำขายได้ครับโอ้ดูดูดู นี่กำลังดีเลยไข่ลวก นี่นี่ ไข่ขาวนี่เป็นวุ้นๆเลย นี่กินทุกวันครับกับกาแฟดำ วันละ2ฟองตอนเช้า เราจะทำคล้ายๆ IF นะแต่ก็ไม่ได้เข่งไม่ได้นั่นมาก ไม่ได้เข้มงวดมาก ทำคล้ายๆ IF ครับ ตอนเช้าเราจะไม่กินข้าวเช้าเราจะกินไข่ลวกกับกาแฟดำ แล้วไปกินข้าวอีกทีก็ประมาณสัก 10 โมง 11 โมงนะครับ แล้วก็มื้อเย็นเราก็จะไม่แทบไม่กินเลย งดไปเลยก็ได้ ให้กินอย่างอื่นแทน งดแป้งนะครับ อันนี้เกลือ ลองเลยครับ วิธีใช้เขาว่าให้คว่ำลง แล้วก็หมุน ประมาณนี้นะครับ ลองดูก่อน มันจะเค็มมากไหม นะครับ เห็นไหม เห็นไหม ดูเกลือสีชมพู นะครับ เกลือ ต่อไปก็พริกไทย เปิดมาเหมือนกัน คว่ำลง แล้วก็หมุน มันจะมาไม่ละเอียดมาก ก็จะหยาบหน่อย ครับ ดู เติมเกลือนิดนึง เกลือจะน้อยไปนิดนึง เอาพอดีพอดีครับ ไม่ใส่เยอะ นี่ครับ ไปลองหามาใช้กันดู ก็ใช้ง่ายอยู่นะ ใช้ง่าย เหมาะสำหรับพวกทำกับข้าว ทำสเต็กอะไรพวกนี้ครับ ทำสเต็กก็ได้ ใส่เนื้อก็ได้ครับ ใส่ปลาก็ได้เนี่ย พริกไทยกับเกลือ พริกไทยเม็ด กับเกลือหิมาลายันสีชมพูครับ ลองดู เสร็จแล้วก็คนนี้นะครับ กินกาแฟเช้า ใครที่อยากลดไขมันนะครับ แนะนำว่าเช้าๆ ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งกินอะไร หาอะไรรองท้องก่อน ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าจะน้ำหนักลงแล้วก็หน้าท้องยุบไปเยอะเลย ไขมันที่สะสมมายุบไปเยอะเลย เขาบอกว่ามันจะช่วยดึงส่วนเกิน ไขมันส่วนเกินที่เราสะสมไว้นะครับ ออกมาใช้ ถ้าเรากินเยอะ เยอะมากเกินไปก็ไม่ดี มันจะสะสมเป็นไขมัน นี่ครับ เรียบร้อย ไข่ลวกของเรา กาแฟดำครับ ลองทำดูครับ ลองทำดู